จึงทำให้คิดถึงครูบาอาจารย์ที่ ท่านชราคำครางมาไม่ค่อยเลย อบรมสั่งสอนพระเณร เลี้ยวๆไหลๆเลี้ยวๆแหลกๆไปนั่น นี่เพียงเรา ไม่ค่อยจะมาเกี่ยวข้อง ช่วงไม่กี่เดือนนี้ ถ้าออกพรรษามันสุขภาพเราไม่ค่อย อำนวยแล้วก็เป็นมาเรื่อยๆดังที่เห็น ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับหมู่กับเพื่อน แล้วดูพระนี้ดูพระเณรนี่เหลวลงเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะ มาใหม่เก่าก็เหลวลงเลวลง มองดูแล้วดูไม่ได้เลย จิตนี้ไม่เข้าข้างในเดี๋ยวนี้ เป็นปั้นผ้าออก นอกเหมือนบ้านั่นพระ อยู่ในวัดนี่ที่เคยอยู่แล้วก็ดี ที่มาใหม่ก็รู้แล้วว่ามันยังไงก็เคยเห็นอยู่แล้ว ที่มาใหม่ ส่วนมากเป็นอย่างนั้นเนี่ย นอกจากออกมาจากสำนักที่ได้เคยอบรมมาด้วยดี ถึงจะมีกิริยาน่าดูบ้างที่แสดงมาภายนอก แต่อยู่ภายในใครก็ไม่รู้หรอก หากมูดหากพูดก็มากองไว้ในนั้นหมดนั่นแหละ มีทำให้คิดถึงเรื่องครูบาอาจารย์นั้น ตั้งแต่สมัยพ่อแม่อาจารย์ยังมีชีวิตอยู่เราก็รู้แล้ว เห็นชัดๆประจักษ์ตาประจักษ์ใจอยู่แล้ว แต่นั้นก็ยังดีอยู่ ในช่วงที่เราอยู่นั้น เพราะเราคอยกำชับกำชาคอยสังเกตสังกาคอยดุด่าว่ากล่าวพระเณรอยู่เสมอ ประการที่สองกับพระเณรก็ เกรงและกลัวผมอยู่ด้วย มาทะลึ่งผมไม่ได้เนี่ย นั่นแหละที่ วัดวาพระเณรก็พอดูอยู่แม้พ่อแม่ครูอาจารย์จะ ชำรุดมากท่านไม่ไปเกี่ยวข้องกับพระกำเนิดพระเณรก็ยังน่าดูอยู่ เพราะ เราคอยเข้มงวดกวดขันอยู่ตลอดเวลา อกหัวอกจะแตกก็เราก็ทนเอา เพราะ บุญคุณของครูบาอาจารย์ ท่าน ปกเกล้าปกกระหม่อมเรามา พระเณรก็ยิ่งมีมากยิ่งเลี้ยวๆไหลๆนี่หมายถึงท่านไม่ได้ อบรม และไม่ได้อบรม เพราะท่านป่วย เพียบลงโดยลำดับแล้ว นี่ก็ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่แก่ลงแก่ลงไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับพระเขมรเราก็ดูเอาสิ รู้อยู่เห็นอยู่ได้ยินอยู่ แล้วเราก็เคยผ่านอย่างนี้มาแล้วด้วย ก็ทราบได้ดี นี่กำลังจะไหลเข้ามาวัดป่าวันตากันนั่น ในเรื่องทำนองนี้นะ เราอกจะแตกแล้วมันหักไม่พูด นอกจากมัน จำเป็นจริงๆก็พูดก็ว่าบ้าง ผมมองภาพนี้มันเห็นแล้วเห็นว่า สายตาละมากกว่า อย่างเดียว มองไปที่ไหนก็จะดูไม่ได้แล้วนะเวลานี้ มันมาอย่างไรกันพวกเรา มามากก็ทุกทีทุกทีแล้วเหลวลงเหลวลงเหลวลงทุกทีทุกทีอย่าเข้าใจว่ามา ศึกษาอบรมเพื่อคุณงามความดี จะได้เพิ่มเติมขึ้นในทางดีนะ นี่เดินมาเหยียบย่ำทำลายกันลงโดยลำดับลำดาแล้วเวลานี้นะ เป็นระยะ เท่านี้แหละสั้นๆนี่ที่ผมไม่ค่อยมาเกี่ยวข้อง คิดอยู่เต็มหัวใจอกจะแตก แต่สุขภาพน่าอำนวยก็จำเป็นต้องละลงไปตามนั้นจะว่าไง ทีนี้สุขภาพเราทรุดมากไปด้วย เอวกับโรคหัวใจนี่ก็ไปพร้อมๆกันอยู่นั้น ที่นี้ทุกส่วนของร่างกายมันก็เลย ทรุดลงทรุดลง อย่าให้เกี่ยวข้องกับพระกำเนิดมาตั้งแต่ก่อนๆที่เป็นมา เพราะสุขภาพดีนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เพียงเท่านี้เราก็ทราบแล้วพระเณรเป็นยังไง มันเหลวมันไหลทุกอย่างแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ ผู้มาใหม่ก็เก่งๆกลางๆมาดูหน้าดูหลัง หัวสุมกันอยู่ตามครัวตามอะไรเหล่านี้ก็เหมือนกันมองไปไหนดูไม่ได้นะ เพราะไม่เคยเห็นไม่เคยมีไม่เคยปฏิบัติมาอย่างนี้ นี่ก็เลยทนเอาจะทำไงความลำบากความจำเป็นมัน บังคับให้ทนอยู่นี่ แล้วหมู่เพื่อนก็มาเรื่อยๆเลย มาก็ทับกันเข้าเลยทับกันเข้าเลย หาที่จะให้ดื่มไม่ กินมันดิบมันดีมันจะไม่มีนะอย่างนี้ หูมีตามี แท้มาสังเกตมาศึกษาอบรมแท้ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ผู้อยู่เก่าก็เหลวลงไปเหลวลงไปนะตอนนี้เลวลงไปนะ อย่าเข้าใจว่าผู้อยู่เก่าจะคงเส้นคงวาในทางที่ดี มันเหลวลงเหลวลงนะเดี๋ยวนี้ เพียงเท่านี้แหละชั่วระยะสั้นๆตรงนี้เนี่ยที่เราไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับหมู่เพื่อน อะไรนั่งหนาแต่ทั้งที่อยู่ด้วยกันผ่านไปผ่านมาก็อยู่ด้วยกันนี่เป็นที่เราไม่ได้อบรม ไม่ได้จี้ทุกบททุกบาททุกแง่ทุกมุมที่มัน บกพร่องและมันเสียหาย แล้วมันก็เสริมจุดนี้ขึ้นมาเรื่อยๆความดีมันไม่ขึ้นนะมีแต่ความไม่ดีนั่นแหละมันเหยียบมันลง ทำลายลงไปทำลายลงไปกุดด้วนลงไป ให้หมู่เพื่อนได้เข้าใจนะ ตามีทุกคนหูมีทุกคนใจมีทุกคนผมก็มีตัวหูมีตา ทำไมจึงรู้เรื่องของหมู่เพื่อนเป็นไงหมู่เพื่อนทำไมไม่รู้เรื่องของหมู่เพื่อน ซึ่งมาศึกษาอบรมด้วยกันทั้งนั้นทำไมจึงไม่รู้เรื่องของเจ้าของ ตาหูจมูกลิ้นกายจิตติดอยู่กับเจ้าของอาการความเคลื่อนไหวทุกอย่างติดอยู่กับเจ้าของแสดงกับเจ้าของทำไมไม่รู้ อันนี้อยู่ไกลๆมองไปทำไมมันรู้ ฟังก็รู้ เราจะเอาอะไรเป็นมรรคเป็นผลถ้ามันเป็นอย่างนี้ เรื่องภายนอก วัตถุ สิ่งภายนอกมันเริ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ จิตใจมันส่งออกนอกมากนะ อย่าเข้าใจว่าหลักศาสนาอย่าเข้าใจว่า ธรรมะจะเจริญเพราะสิ่งเหล่านั้นนะนั่นเป็นสิ่งอาศัยชั่วกาลชั่วเวลาเท่านั้น แต่จิตใจไม่ได้ผูกพันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเป็นอารมณ์กับสิ่งนั้นเหมือนกับความสนใจในอาในธรรมและการปฏิบัติของตน อันนี้เป็นหลักใหญ่ แล้วรับพระรับเณรไว้เพราะสิ่งเหล่านี้นะเพราะอรรถเพราะธรรมเหล่านี้ เราไม่รับไว้เพราะสิ่งเหล่านั้นอันนั้นเป็นเพียง ปีกย่อยๆแต่มันทำลายได้เป็นเนื้อเป็นหนังนะ มันจะเป็นประโยชน์ก็เพียง ฟังแต่ว่าปัจจัยอาหารปัจจัยสี่นี่ เพียงอาศัยไปเท่านั้นแต่เวลาทำลายได้จริงๆส่วนมากจิตใจมันติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วเคยนิสัยสันดานมาว่าไข่มันเหมือนกันอยู่แล้วมันติดกันได้ง่ายมันลงได้ง่าย ทำลายของได้ง่าย แล้วจิตใจมันไหลลงได้ง่ายๆนะ ส่วนอรรถส่วนธรรม ใส่เข้าไปอะไรมันก็ไม่ไป ดูแล้วไม่น่าดูเลยแล้วไม่น่าดูไปโดยลำดับลำดานะ ยังเดินผ่านมัสลาเท่านั้นจะเห็นรู้เลย มันยังไงกัน แล้วมาศึกษาอะไรกันพระเนรนี่จึงทำให้คิดนะ ผมมาใหม่ก็เป็นอีกอย่างนึงผู้อยู่เก่านั่นเป็นมันเป็นยังไงนี่มันสำคัญตรงนี้ ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ไม่มีการฝึกการฝนไม่มีการฝ่าฝืนไม่มีการบังคับบัญชา ไม่มีการจึงงวดจดขันตนบ้าง หรือเป็นยังไงมันเลยเป็นปัญหาขึ้นมาที่นี่ทั้งๆที่มาศึกษาลงเทศก็เทศให้ฟังกัน พุงมันจะแตกแล้วทำมันมีอะไร ธรรมะที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทะลักออกมาจากหัวใจนี่สอนหมู่เพื่อนนะ มันจะไม่มีอะไรติดมันพังออกมาเลย เพราะไม่มีอะไรเหลือในภายในเทศจริงๆเทศสอนหมู่เพื่อนอบรมหมู่เพื่อน แล้วหมู่เพื่อนไว้เดียวกับความเมตตาสงสาร เวลาว่าทุกข์ยากลำบากก็ทนเอา บางทีทนมันก็จะเหลือทนแล้วนั่น โอ้มันจะแตกแล้วนะ อะไรมันวิเศษวิโสในโลกนี้สอนหมดแล้วนี่ มันมีแต่ธรรมเท่านั้น ที่วิเศษในโลกนี้ สิ่งทั้งหลายที่กล่าวมาที่ตำหนิเหล่านี้มันวิเศษอะไรถ้าวิเศษจะตำหนิทำไม มันมีอยู่ทุกหัวใจสัตว์หัวใจบุคคลอยู่แล้ว มันวิเศษที่โสอะไรต่างคนต่างมีถ้าวิเศษที่โสก็มาแข่งกันในโลกนี้มัน กระเทือนไปด้วยความวิเศษสิแต่นี่โลกมันกระเทือนไปด้วยความพินาศชิบหายเพราะสิ่งเหล่านี้ทำลายนี่นะ จึงได้สอนเสมอเห็นผิดเห็นไปของมัน แม้จำเป็นมีความเกี่ยวข้องกันอยู่กับสิ่งนี้ที่จะต้องอาศัยมันก็ต้องได้ระมัดระวังให้รู้จักประมาณ ให้รู้จักรักษาตัวให้รู้จักความพอดีสอนแล้วสอนเล่าอยู่เสมอ ทำต่างหากที่จะทำคนให้วิเศษวิโสนะ ทำไมไม่มีความหนักแน่นในสิ่งที่ควรหนักแน่น แล้วไปหนักแน่นอะไรก็สิ่งที่เหลวไหลสิ่งทำลายอย่างนั้น ดูอะไรมันไม่เจริญตาเลยนะ มองไปที่ไหนที่ไหน มันสะดุดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ แล้วมามากก็เรื่อยๆเลย ไหลเข้ามาไหลเข้ามาอัดเข้ามาแน่นเข้ามา ไม่ทราบได้ผลประโยชน์อะไรเพราะการมาอยู่ที่นี่ ด้วยการไม่นำพาไม่สนใจเจ้าของ ไม่รักษาเจ้าของ มันได้ประโยชน์อะไร อันที่จะ อยากญัตตินี่ก็จะทำอะไรให้ผมลำบากลำบนอยู่ด้วย ทั้งจะญัตติอะไรอีกยังอยากจะอยู่วัดนี้อีกเนี่ยเหรอนั่น สองทัพสามทัพเข้ามานั่น ทั้งก็รับหมู่เพื่อนที่มา ธรรมดาเรียบร้อยมาแล้ว อ่อนมาแล้ว มันก็หนักพอแล้วยังจะต้องมาญัตติให้มารับเขาอีก มาญัตติแล้วมารับเขาในสำนักอีกให้อบรมสั่งสอนอีกมันจะไม่ตายแล้วเหรือผมน่ะ ทำไมไม่คิดมั้ง ตั้งแต่รับหมู่รับเพื่อนที่หลั่งไหลหลั่งไหลมานี่มันก็พอแล้วนะ เหมือนจะต้องไปยุ่งอย่างนั้นเขาอีก นี่ยังรับปากรับคำไม่ได้หรอกไปหาผมวันนั้น เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้คิดตลอดมันหนักทุกด้านทุกทางนะผมอ่ะ เพราะเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของผมเท่านั้นนี่ไม่ใช่เรื่องอะไร ที่ต้องคิดต้องอ่านต้องอะไร ยุ่งไปหมด เพียงแต่รักหมู่รักเพื่อนที่ บวชมาเนี้ยเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้การอบรมเท่านั้นผมก็ยังไม่มีกำลังที่จะอบรมแล้วทุกวันนี้ มันจะให้แบกอะไรอีก สวดปาฏิโมกข์ทำไมนี่ก็เลวลงอีกนะ ฟังแล้วไม่น่าฟังเลยถ้ามีสวดมานั่นก็ดี มันเลวลงทุกอย่างนะ ก่อนที่จะสวดทำไมไม่ฝึกไม่ซ้อมตัวเองเรียบร้อยนี่เป็นสังฆมณฑล เป็นสันนิบาตของสงฆ์ ไม่ใช่สันนิบาตของเด็กนี่นะ มาทำเล่นๆเหมือนเด็กได้ สวดว่ามันถูกนี่ตามบทธรรมะดังที่เคยสวดมานั้นมันดีอยู่แล้วเราก็ไม่ว่านี่ มันเลวลงจะไม่ให้ว่าไง ก็ไม่ได้สอนเพื่อเลวลงนี่สอนเพื่อให้ดีขึ้นนี่ ยังสวดปฏิโมกข์ที่เคยสวดอยู่แล้วมันยังเลวลงได้เห็นไหมหยาบๆนี่ เห็นอยู่แล้วละเอียดจะเอาความดีมาจากไหนความละเอียด แต่ละเอียดยิ่งกว่านั้นได้ยังไงนอกจาก สิ่งเหล่านี้ไปเหยียบให้มันเลวลงไปด้วยกันนะ พูดตอนเช้าเหนื่อย ระวังอย่างที่ทำงาน